เราก็กลับมากับ FNFWhittyZa เนาะ เราอยู่นอกบ้านวันนี้เราก็จะมาแข่งเพลงใหม่กัน คนอื่นๆในห้องกัน ดูซิว่าได้เพลงอะไร เราก็จะเพิ่มเสียงเพลงนิดนึง ซึ่งมันอาจจะดังแต่ตั้งใจ เราสร้างห้องเอง มามี น่ารักเล่นได้ไง เกมใหญ่เกิน เดี๋ยวเราค่อยหาดู ดูซิว่าเขาจะออกไหม เราตั้งใจนิดไม่ใช่อะไร รู้สึกว่าเขาเก่งด้วยนะ จริงจังเกิน โอ้ย เผ็ด น่ารักชอบนะ โอ้แต้มเรานำเขาแต่เขาดันหลอดเลือดกลับมาไวมาก เสร็จไปตัวหนึ่ง เปลี่ยนไปหลงดิ อือฮะ เหนื่อยเงา ไม่ว่าเขาผิดไปตัวหนึ่งยังนะ เราจะลากมาวางไว้ตรงข้างล่างขวาล่างแล้วกันตอนนี้ เพื่อจะไม่บังหลอด เดี๋ยวเราค่อยดูว่าเราแข่งกับกัด ไม่รู้มันอ่านกัดหรือเล็ก รู้ไว้โอเรียน ผิดไปตัวหนึ่งด้วย ผิดไป3ตัว แต่เขากดทุกหมดเลยนะ ยังไม่จบอีกเหรอเพลงนานมาก ก็รู้แล้วว่าคลิปตัวเอง 10 ตัว 14 ตัวเลย เขาจะชนะก็ได้ เขาเป็นคนปิด จะบอกอยู่5เพลงแค่นั้น มืดขนาดไหนเนี่ยเกมไฟติดแล้วอ่ะ1 2 3 4 0 0แต้มสวยมาก จบ บอกแล้วจบ จบด้วยเขาชนะ เพลงนี้ก็ยาวประมาณ3 นาทีกว่าๆกันเลยทีเดียว มามีน่ารักอ่ะ งาเมื่อกี้เขาชื่อก๊าซนี่ไงคนนี้ โอ้ชนะ85 58แล้วเน้นเล่นคนเดียวไม่ใช่อะไร เดี๋ยวเราจะเล่นฮักกี้อะไร สุ่มห้องแล้วไม่ได้ คนนี้ชื่อเทดลี่ เราคงไม่เล่นเพลงเดียวหรอกเนาะ เราไปเล่นเพลงของ ไม่มีเหรอ ก็ได้เอาเป็น ตัวซีบัตกะ เอฟซี เป็นไรเกม ได้ลงไปไหนแล้ว ตั้งลูกศร โอ้ ไซโคเบรกดาว เพลงนี้ยากเราดูมาแล้ว เราเคยลองเล่นมาแล้ว ธนาผิดนะ เป็นเพลงของเซน คนนอก เปลี่ยนอารมณ์เป็นบรรยากาศมาถ่ายคลิปข้างนอก เราไปเล่นฝั่งเราดิ พูด ก็เขาเล่นฝั่งเราแล้วเขาเก่งเลย จะหลงฤดูอย่าอะไรเลย 28 ตัว เดี๋ยวหนูก็กลับเข้าบ้านแล้ว คัน แลก เพลงสั้นแต่โน้ตเยอะ ไม่รู้ว่าเสียง รถจะดังกว่าไหม คนนี้เก่งแน่เลย พิงรถเขามาก ก็ไปเปลี่ยนเองดิ เรากดไม่ได้จริงๆ แบบเป็นสิ่งนี้ที่แล้วก็แพ้ แรกอ่ะ เขาเล่นช้าเล่นช้าเขาเล่นกดช้า เดี๋ยวเยอะเกิน ไม่ใช่เนื้อวากิว จบแล้ว คันขา มันไม่ใช่ทีนี่ ทีนี่ อ่านอย่างนี้เนาะ คนนี้คือคนที่เก่งรองลงมา ชนะ118คนเดิมเลย เขาวัดกันที่เอ็กเชอรี่อ่ะ เราไม่ให้เล่นไว้เอ็กเชอรี่หรอวะ มาตรงนี้แหละ เดี๋ยวหนูเข้าบ้านแม่แป๊บนึง พร้อมยังเกมเข้าบ้าน ทำไมไม่มีใคร เข้ามาเลยนะ
โอเค report แล้วแบบไม่ได้
เข้าไป
Robux เก่ง
มาเร็ว
report เป็นเรียบร้อยแล้วพร้อมรูป พวกที่ยังอยู่ใน map
ไอ้หลง
report เป็นเรียบร้อย
แหงมาแล้ว
เคยแล้วเคยไปเอา work up
แหงเหรอ
ไอ้หลง
จะโดนจับ หลง
ไหนจับหัวมันไหน
จะพักงับปาก
จับได้เดิน
บอกแล้วถ้าโดนงับถ้าโดนปิดถ้าโดนดึงถ้าโดนผิดปากไว้อย่างนั้นน่ะ
ไปเข้าบ้าน 6 เดิน 6 โมงแล้ว
ไม่ใช่ทะลุ เพลงอะไร Termination
4 2
ทุกคน Termination คลิปก็จะยาวหน่อยนะ ตึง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  โอ้โหนั่นเนี่ย ร้อน เข้าบ้านมาแล้ว
เสียงแถลงกันจากห้องน้ำ
แฮง
เป็นทางขวดไหน
กดเบิ้ลไปสินะเมื่อกี้ เขาโหดอะ แต่เพลง4 นาทีเลยนะ แหลก นี่เท่เลยแต่อยู่ในด่านนี้มันไม่เหมาะเลย127ตัวขอไปนั่ง ลืมไปไม่มีพัดลม ตาพัดลมไปใช้อยู่ดีกว่า ก็เข้าอยู่นิดหน่อยนะ แต่ส่วนใหญ่ไม่เข้าเลย เห็นแล้วไม่เข้า แต่เบาเสียงทีวีดิ ดังเกิน แหลกแล้ว โอ้ยแหลก ไม่ใช่เราฝีมือตกนะเราแค่เมื่อย เรานำอยู่เดี๋ยวเขาก็นำละเชื่อดิ แหลก ตื้อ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  แต่ก็พอดีนะ แต่เราขี้เกียจกดขั้นต่อมานี่แหละมันคือประเด็น ทีวีเราก็เมื่อย ยังไงก็ผิดพันกว่า โหเขากดโคตรแม่น เราเมื่อยมือแน่นอน โอ้โหแหลกกันเลยทีเดียว สองนิ้วเล่นเมื่อยๆเหมือนกันเนี่ย สองนิ้วสองมือ แหลกแหลกกระตุกกระตุกอะไรกันเนี่ย ไม่นะไม่เอานะอยากชนะ ไม่ได้อยากชนะหรอกอยากเล่นให้ได้คลิป แล้วกด แม่ ใครอยากเล่นด้วยก็บอกได้นะ ถ้าใครอยากเล่นด้วยก็ชวนเพื่อนมาได้นะเดี๋ยวเราไปเชียร์เพื่อน ไม่เลือกอาเซรันแฮงค์นะ เป็นไร แพ้แล้วแหละ เราแพ้แน่แหละ ผมคิดอย่างนั้น ความคิดเราคือแพ้แน่นอน เรียบร้อยลาก่อน นิดเดียวเอง โอ้ เราผิดเยอะกว่านี้ คลิปนี้ก็จะไว้อีกเพลงหนึ่งไหม ไว้อีกเพลงหนึ่งดีไหม นั่นสิ เราจะมาดูเพลงนี้กัน เพลงที่เป็นไม่เราไม่มีอ่ะ เราจะไม่มีในฉากเนี้ย เพราะอะไรรู้ไหมทุกคนนี่ ผมโมนิก้าถ้าเป็นเพลงนี้ใน เกมจริงมันจะเป็น โมนิก้าจะร้องแข่งกับเราเนี่ยเห็นไหม ก็จะ เปิดโมนิก้ามาให้เลย เพลงชื่อเพลงล่าสุด จะเป็นโมนิก้ามันเลยเรื่องนี้ ซึ่งเพลงยากจริง แต่ยังไงก็คุ้นๆเพลง แต่เพลงนี้เพราะนะ ขอบคุณทุกคน เพลงคือสนุกมาก แต่กดยากเหมือนกัน แต่โมนิก้า มาก โมนิก้าตาเขียว โมนิก้าแบบนี้ก็น่ารักนะ เราชอบตอนเกม ของเพลงนี้ เออเสื้อนาฬิกาปลุก นาฬิกาก็สวย แต่ไม่รู้ว่าเกมของ DDLC สวยขนาดสวยเป็นแบบไหน ชอบนี้อยากไม่ชอบเลย กระตุก รู้สึกนอนอยู่นะ แต่ลิซ่าง่วง ชอบตอนเนี้ย เน็ต ดูสมองเรา ไม่ชอบอัปเดตเนี้ยสิ เดี๋ยวก็ให้ดูคุณลุงครับค่ะ แต่แค่ในเพลงนี้ก็คงเห็นแล้วล่ะ แหละ โอเค โมนิก้า ถ้าเป็นในเกมจริงโมนิก้าจะหายไปเนาะฉากนี้เราจะไม่ผิด
ข้าวเย็น
ถามแบบแถมตา คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยว คลิปหน้าอาจจะมีแบบนี้อีก คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า